สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคน มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หลังจากที่เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 จบไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียค่ะ โดยเริ่มเรื่องแรกคือภูมิภาคเอเชียตะวันออกค่ะ เอเชียตะวันออกหมายถึงดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกของทวีปเอเชียนะคะ ดินแดนนี้ถือเป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญและเก่าแก่แห่งหนึ่งของโลก มีมนุษย์ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และเป็นดินแดนที่มีความสำคัญมาจนถึงปัจจุบัน เอเชียตะวันออกเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ประกอบด้วยประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน มองโกเลีย ญี่ปุ่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี หรือเกาหลีเหนือนะคะ แล้วก็สาธารณรัฐเกาหลีคือเกาหลีใต้ค่ะ สภาพภูมิประเทศบริเวณภาคพื้นทวีปของภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะคะ ก็จะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงและที่ราบสูงค่ะ ประกอบด้วยจีน เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ และมองโกเลีย ส่วนที่ราบลุ่มแม่น้ำมีพื้นดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก จึงมีการตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่หนาแน่นนะคะ ต่อมาเป็นสภาพภูมิประเทศบริเวณเกาะ ก็จะได้แก่หมู่เกาะญี่ปุ่น หมู่เกาะคูริล หมู่เกาะแซคาลิน และเกาะไต้หวันนะคะ ประชากรส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานตามที่ราบริมฝั่ง และที่ราบเชิงเขานะคะ โดยจะประกอบอาชีพประมง มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง และที่ราบริมฝั่งทะเลแคบๆค่ะ ส่วนสภาพภูมิอากาศนะคะ เป็นเขตอากาศอบอุ่นค่ะ โดยได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม จึงมีฝนตกและมีพายุตามชายฝั่งทะเล เช่น ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของจีน เกาะไต้หวันและหมู่เกาะญี่ปุ่นนะคะ แต่ในฤดูหนาวเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมฤดูหนาวที่พัดเข้าสู่ตอนเหนือของจีน เกาหลีเหนือ และญี่ปุ่นนะคะ ทำให้มีอากาศหนาวเย็น มีหิมะตก ส่วนทางตอนใต้ของจีนมีอากาศร้อนชื้นค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะคะ โดยอันดับแรกเราก็จะมาดูพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะคะ เริ่มที่ของจีนก่อนเลยก็คือ มี ในระยะแรกเนี่ยมีการเลือกผู้ปกครองตามความสามารถนะคะ แล้วต่อมาก็เกิดมีราชวงศ์ต่างๆ ปกครองในระบอบจักรพรรดิ มีเสนาบดีเป็นผู้ช่วยในการบริหารประเทศ ทำให้การควบคุมดูแลบ้านเมืองเป็นไปอย่างมีระเบียบกฎเกณฑ์ค่ะ ต่อมาก็ในปีคริสตศักราช 1912 นะคะ เริ่ม ปกครองแบบสาธารณรัฐ แต่ประสบปัญหาความอ่อนแอและแตกแยกและเกิดความขัดแย้งและมีการสู้รบระหว่าง พรรคก๊กมินตั๋งและพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1920 ถึงคริสตศักราช 1949 นะคะ พรรคคอมมิวนิสต์มีชัยชนะ จีนจึงเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบคอมมิวนิสต์จนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในการปกครองในระยะแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบเผ่าหรืออุจินะคะ ซึ่งมีหัวหน้าคอยควบคุมดูแลประชากรในเผ่าของตน โดยถึงแม้ว่าจะมีการแบ่งออกเป็นหลายเผ่า แต่ก็สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน นั่นคือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ค่ะ และผู้ที่สืบเชื้อสายโดยตรงก็คือองค์จักรพรรดิ ชาวญี่ปุ่นจึงให้ความเคารพนับถือจักรพรรดิดุจดั่งเทพเจ้าค่ะ แต่ระบบจักรพรรดิของญี่ปุ่นจะแตกต่างกับของจีนคือ จักรพรรดิญี่ปุ่นมีอำนาจแต่เพียงในนามเท่านั้นนะคะ เพราะมีเจ้าหรือขุนนางผู้ปกครองในระบอบศักดินาที่กระจายอำนาจ จากส่วนกลาง หรือที่เรียกว่าระบบโชกุนนะคะ โชกุนเนี่ยเป็นผู้นำทางทหารและผู้นำรัฐบาล มีศูนย์อำนาจอยู่ที่เมืองโตเกียว ส่วนจักรพรรดิเนี่ยเป็นประมุขพิธีการ ประทับอยู่ที่เมืองโตเกียว จนถึงคริสตศักราช 1867 นะคะ ระบบโชกุนจึงสิ้นสุดลง และมีการฟื้นฟูอำนาจของจักรพรรดิขึ้นมาใหม่ในสมัยเมจิค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยประกาศใช้รัฐธรรมนูญเป็นชาติแรก ของเอเชียนะคะ เมื่อปีคริสตศักราช 1889 และได้พัฒนาจนกลายเป็นชาติมหาอำนาจในเอเชีย และใช้ลัทธิ ทหารนิยมขยายอำนาจเข้ายึดครองประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาเข้ายึดครองอยู่ 7 ปี และร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยห้ามญี่ปุ่นมีกองทัพของตนเอง และปลูกฝังการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้แก่ญี่ปุ่นค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของประเทศเกาหลีนะคะ การปกครองของเกาหลีในอดีตเนี่ย อาณาจักรแห่งแรกของเกาหลีเริ่ม บริเวณที่เกาหลีเหนือในปัจจุบันนะคะ และมีราชวงศ์ปกครองตนเอง แต่มักตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีน และระหว่างคริสตศักราชที่ 1910 ถึง 1945 เนี่ย เกาหลีตกอยู่ภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่นค่ะ ต่อมาเมื่อเกาหลีได้รับเอกราชนะคะ เมื่อปีคริสตศักราช 1945 เกาหลีก็ได้รับเอกราชจากญี่ปุ่น ปัญหาการเมืองทำให้เกาหลีเนี่ยแบ่งแยกออกเป็นสองประเทศคือเกาหลีเหนือ ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์นะคะ แล้วก็เกาหลีใต้ปกครองระบอบประชาธิปไตย จนนำไปสู่สงครามเกาหลีค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะคะ เริ่มที่จีนก็เศรษฐกิจจีนในอดีตเนี่ยมีพื้นฐานเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมเป็นหลัก การเข้ามาของจักรวรรดินิยมตะวันตกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม จีนพ่ายแพ้ในสงครามฝิ่นทำให้ชาติตะวันตกเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในจีนมากขึ้นนะคะ โดยเศรษฐกิจ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็ดำเนินการปฏิรูปที่ดินและเร่งการผลิตภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมค่ะ เริ่มนำนโยบาย สี่ทันสมัยมาใช้ ปรับปรุงประเทศเข้าสู่เศรษฐกิจแบบทุนนิยม เมืองใหญ่หลายแห่งของจีนเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เช่น ปักกิ่ง เทียนจิน เซินเจิ้น และชางไห่เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะ ในอดีตในญี่ปุ่น เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะขึ้นอยู่กับการเกษตร จนในยุคเมจิ ญี่ปุ่นได้พัฒนาประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ด้วยอุตสาหกรรม หลังเปิดประเทศในคริสตศักราชที่ 1854 นะคะ ญี่ปุ่นได้พัฒนาประเทศจนประสบความสำเร็จ ได้มีการลงทุนในกิจการต่างๆ ทั้งสาธารณูปโภคและอุตสาหกรรมค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เศรษฐกิจญี่ปุ่นตกต่ำแต่ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา หลังสงครามเศรษฐกิจญี่ปุ่นจึงกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ปัจจุบันญี่ปุ่นเป็นประเทศอุตสาหกรรม แต่ก็ให้การสนับสนุนเกษตรกรรมเป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านเศรษฐกิจของประเทศเกาหลีนะคะ เศรษฐกิจเกาหลีในอดีตเนี่ย ในสมัยโบราณเศรษฐกิจเกาหลีขึ้นอยู่กับเกษตรกรรม แต่ในช่วงที่ถูกญี่ปุ่นยึดครองเนี่ยก็ถูกควบคุมทางด้านเศรษฐกิจ มีการส่งข้าวไปญี่ปุ่นทำให้เกิดความอดอยากในเกาหลีค่ะ ส่วนเศรษฐกิจหลังแบ่งแยกประเทศเนี่ย เกาหลีใต้เนี่ยดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจค่ะ ส่วนเกาหลีเหนือเนี่ยเน้นบริหารทางด้านการเมืองและการทหารเป็นหลัก เศรษฐกิจจึงไม่เจริญเท่าเกาหลีใต้ค่ะ ต่อมาเป็นพัฒนาการด้านสังคมนะคะ สังคมในอดีตเนี่ยก่อนคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นสังคมแบบจารีตปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คนในสังคมแบ่งออกเป็นชนชั้น ลัทธิความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อแนวคิดและการดำรงชีวิต เช่น ลัทธิขงจื้อ ลัทธิบูชิโดนะคะ และในคริสตศตวรรษที่ 19 เนี่ย ในยุคจักรวรรดินิยมเนี่ยมีการรับวิถีชีวิตแบบตะวันตกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมค่ะ และสังคมหลังสงครามเย็นนะคะ จีนและเกาหลีเหนือเนี่ยปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ได้กำหนดแนวทางการใช้ชีวิตของประชาชนนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยได้รับการวางพื้นฐานประชาธิปไตยจากสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังคมในเอเชียตะวันออกเป็นสังคมเมือง เศรษฐกิจก้าวหน้า ประชาชนมีการศึกษาสูงค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออก ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ